แล้ว
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจตุพรคะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับตกลงไปฮ่องกงนะฮะ
ค่ะ
confirm นะฮะ
ครับไปครับเพราะว่า ผมต้องขออนุญาตต่อศาลก่อนจึงเดินทางออกนอกประเทศได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีความลับใดๆทั้งสิ้น
โอเคครับไปขอต่อศาลว่าจะไปนอกแล้วก็ได้รับอนุญาตจากนั้นจึงจับเครื่องบินไปที่ฮ่องกงนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปทำไมครับถามกันแบบ ห้วนๆดุยๆอย่างนี้แหละคุณจตุพรนะไปทำไมครับ
คือผมเนี่ยมีสองภารกิจหนึ่งก็ไปพักผ่อน
อืม
สองก็มีโอกาสได้ ไปพบพันตำรวจโททักษิณ
อืม
อืมค่ะ
เพื่อหนึ่งก็เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาเป็นวันเกิดของผมก็ไปกราบ ขอพรจาก ท่าน ซึ่งก็ ผมก็จะปฏิบัติกันเป็นอย่างนี้คือถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปพบท่านบ้าง
ค่ะ
ในห่วงเวลาแบบนี้ก็จะไปขอพรมิฉะนั้นก็จะ โทรศัพท์ไป นะครับ
ค่ะ
กราบขอพรจากคุณทักษิณนะฮะ
ครับก็ผมก็จะเป็นปกตินะครับในช่วงทุกวันเกิดก็จะโทรไปขอพรท่านบ้าง แต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้นะครับผมได้มีภารกิจที่ต้องไปพักผ่อนหรือไปอะไรอยู่ที่ฮ่องกงอยู่แล้วก็ถือโอกาสไปกราบท่านนะครับ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
คุณจตุพรร่วมอยู่ในงานเลี้ยงตามที่มีข่าวด้วยไหมคะวันที่4ที่5พันตำรวจโททักษิณมีการจัดงานเลี้ยง
ผมไม่ ได้อยู่นะครับตามข่าวที่ปรากฏนั่นแหละครับ ผมไปเจอกับท่านนายกทักษิณ นะครับ ในช่วง วันก่อนที่ท่านจะเดินทางต่อไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับในช่วงเช้าช่วงกลางวัน
เจอวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ
ช่วงวันอาทิตย์ครับอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์นะคะวันที่ 7
เจอวันอาทิตย์ที่ 7นะฮะวันอาทิตย์ที่7นะฮะเจอวันอาทิตย์
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะฮะ ด้วยความเคารพนะฮะคุณจตุพรคำถามดังต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณจตุพร มีฟีลลิ่งเล็กๆนะฮะในสังคมการเมืองเขานินทากันอย่างนี้ไอ้ที่ไปกราบขอพรจากคุณทักษิณเนี่ยพร้อมกับขอตำแหน่งจากคุณทักษิณด้วย
ครับ
คุณจตุพรจะบอกอย่างไรจะตอบ
อ๋อไม่นะ
ค่ะ
อย่างไรครับ
อธิบายยังไงคะ
คือหนึ่งผมไม่มีความจำเป็นใดๆ นะครับที่จะต้องเดินทางไปขอตำแหน่งจากท่านนายกทักษิณ
อืม
อืม
ด้วยเหตุผลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความเอ็นดูของท่านท่านก็พูดถึงผมในลักษณะ
ครับ
นะครับที่ให้ความเมตตาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ต้องยอมรับความสัตย์จริงนะครับว่า แต่พอไปกราบขอพรท่านก็คุยสถานการณ์ของบ้านเมือง นะครับถามสารทุกข์สุขดิบ
อืมครับ ครับ
อืม
คือถ้าใครรู้จักผมก็จะรู้ว่าผมไม่มีวันจะเดินทางไปคุยเรื่องของตัวผมเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็พูดอย่างชัดเจน นะครับไม่ได้มีความลับอะไรเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลสถานการณ์นะครับถ้าคุณดนัยคุณอมรรัตน์เนี่ยนะครับ
ครับ
คือจะเห็นได้ชัดว่าถ้าในความเมตตาที่พันตำรวจโททักษิณจะมีเมตตาที่พูดถึงผมในบริบทต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นว่าถามว่าเดินทางไปขอหรือเปล่า
อืม อืม
มันไม่มีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นแต่ผมเองก็ไม่เคยเดินทางไปเพื่อจะพูดเรื่องของตัวเอง
อืม
อืม
นะครับ
ด้วยความเคารพครับที่ไปครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องไปกราบขอตำแหน่งนะครับเพราะเหตุว่า พูดจากันจนเป็นที่เข้าใจและรับรู้กันแล้วใช่หรือไม่ฮะในเรื่องของการปรับรัฐมนตรี
คืออย่างนี้ครับที่ผมคืออย่างนี้
ครับ
คือเนื่องจากว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า โดยความรู้สึกส่วนตัวของท่าน นะครับที่ให้ความเมตตากับผมเนี่ย
ครับ
นะครับท่านก็ได้แสดงตามที่ต่างๆตามความปรากฏอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ความรู้สึกในฐานะของความผูกพันฐานะท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาแล้วก็ได้ร่วมในการต่อสู้ซึมซับความลำบากอะไรมามากมาย
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ครบวันเกิด นะครับมีโอกาสได้พรจากท่านผมก็มีความสุขแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนสถานการณ์ และท่านเองก็มีความห่วงใยพี่น้องเสื้อแดง
ครับ
นะครับไม่ว่าผู้ถูกจับกุมคุมขังผู้บาดเจ็บนะครับญาติผู้ล้มตาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนั้น
ครับครับ
ท้ายที่สุดก็อยู่ที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
อืม
ครับทีนี้ไปกราบขอพรคุณทักษิณครั้งนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะครับ มีพี่เพื่อนน้องกลุ่มไหนที่ร่วมไปกราบขอพรจากคุณทักษิณด้วยครับเมื่อวานครับ
อ๋อมี ณัฐวุฒินะครับก็
อ๋อฮะ
อืมคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
มี
ครับก็ไปด้วยกันส่วนใหญ่ผมไปไหนก็จะไปพร้อมกันทั้งสองคน
ก็จะมีทั้งมีคุณตู่ด้วยมีคุณเต้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันแค่สองคนเนี่ยนะฮะ
มีคนอื่นอีกไหมคะในกลุ่ม
ครับที่เหลือก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ส่วนต่างๆที่เขาไปเที่ยวไปพักผ่อนนะเป็นคนที่อยู่นอกทางการเมืองไม่ได้เกี่ยวกัน
อ๋อฮะฮะ อืมอืม
อืม
นะครับก็ถือโอกาสพอเจอท่านก็พาไป
อืม อืม
กราบท่านอะไรท่านนะครับไป
อืม
ก็เป็นการทักทายตามปกติ
ผมเชื่อว่าคุณณัฐวุฒิก็ดีคุณจตุพรก็ดีคุณทักษิณก็ดีเมื่อมีโอกาสได้ล้อมวงคุยกันเนี่ย การวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็การกำหนดจังหวะก้าวคู่ขนานกันระหว่างพรรคแล้วก็เสื้อแดงนั้นคงเป็นหัวข้อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นธรรมชาตินะฮะมันเป็นธรรมชาติของคนนะฮะ ได้คุยกันอย่างไรบ้างครับวิเคราะห์สถานการณ์กันอย่างไรบ้างครับ
คือท่านนายกทักษิณท่านเป็นห่วงพี่น้องเสื้อแดง
อืม
นะครับที่ได้รับชะตากรรม
อืมค่ะ
อืม
นะครับก็ กำชับให้พวกผมได้ติดตามดูแล
อืม
นะครับก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกเดียวกัน นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
พวกผมก็ได้เรียนสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ถาม
อืม
การเดินทางของท่านเรื่องความคิดความอ่านสถานการณ์ต่างๆก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
ครับ
นะครับเหมือนกับที่เจอกันมาทุกครั้งแต่ผมบอกว่า บอกกับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และก็พี่น้องที่ติดตามรายการ
ครับ
คือบุคลิกคนอย่างผมมันไม่มีวันที่จะเดินไปเพื่อ
ไปขอตำแหน่ง
จะไปขอตำแหน่งหรือพูดเรื่องตัวเอง
อืม
โอเคเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าใน
นะครับ นี่โดยสไตล์โดยบุคลิกแต่ไปกราบท่านเนี่ยนะครับขอคารวะตอนนั้นปกติ
อืมฮึ
ค่ะ
คือผมก็ปฏิบัติตามปกติแบบนี้อยู่
อืมฮึ
ค่ะมีพูดถึงการขับเคลื่อนอะไรต่างๆของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปชยังไงไหมคะทางพันตำรวจโททักษิณมีกำชับอะไรยังไงไหมคะ
อ๋ออย่างที่บอกเลยนะครับก็คือเรื่องความห่วงใยของผู้ได้รับชะตากรรม
อืม
นะครับ
ค่ะ
เช่นว่าพี่น้องกำลังถูกดำเนินคดี นะครับหรืออยู่ในห้องขัง ได้รับบาดเจ็บนะครับญาติของผู้พี่น้องที่ล้มตาย นะครับจะได้ติดตามดูแล
อืม
นะครับก็ท่านก็เป็นห่วงใยกลุ่มคนที่ได้รับชะตากรรมเหล่านี้
มีบางช็อตนะบางช่วงที่คุณทักษิณแสดงความห่วงใยน้องสาวคือนายกปูบ้างไหมครับ ไหวไม่ไหวอย่างไรจะต้องประคองกันด้วยวิธีการอย่างไรประมาณนั้นนะฮะมีไหมฮะ
ท่านนายกทักษิณท่านก็พูด โดยทั่วไปอยู่แล้วเหมือนกับที่ท่านพูดตามปกติ นะครับเพราะท่านนายกปูท่าน มีความสามารถที่จะนำพาในการบริหารประเทศอยู่แล้ว
ก็
นะครับ
อืม
เรียกว่าไม่
ไม่ได้ห่วงใย
สิ่งที่คุณทักษิณพูดระหว่างเจอกับพวกเราเนี่ยไม่มีอะไร exclusive ไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์มากไปกว่าที่รับรู้กัน
ไม่นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้มีสถานการณ์ทางการเมืองอะไร
ค่ะ
สองพวกผมก็ไม่ได้ไปขอตำแหน่งอะไร
ครับ ครับ
อืม
นะครับแล้วก็หนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกว่าให้ไปขอตำแหน่งเพื่อตัวเองนั่น
ครับ ครับ
ก็ไม่เคยทำนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ความขอพรคณะผู้ใหญ่ก็ผมก็ปฏิบัติตามปกติถ้ามีโอกาส
ครับ
นะครับถ้าท่านอยู่ไกลผมก็จะใช้วิธีโทรศัพท์ไป
ถ้าโอเค โอเคถ้า
เห็นดีว่าท่านมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เราก็ขออนุญาตศาลได้ไปพักผ่อนอะไรอยู่แล้วก็พบปะกันธรรมดาไม่ได้มีความลับอะไร
ครับ ครับโอ้โหเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เกาะฮ่องกงนี่คนไทย เหยียบราบเป็นเทือกเลยนะ
คึกคัก
คือเนื่องจากตรงกับ
เต็มไปด้วยรอยเท้าของคนไทยทั้งสิ้น
วันชาติจีนด้วยพี่น้องชาวจีนก็มาเที่ยวเกาะฮ่องกง ทุกอย่างมันก็เลยเต็มกันไปหมด
อืม
คนไทยครับผมหมายถึงคนไทยฮะ
คนไทยเยอะเป็น
คนไทย
ผมว่ารอยเท้าของคนไทยที่เกาะฮ่องกงเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเต็มไปหมดเลย
พิเศษหรือเปล่า
คือผมว่าคือทุกคนได้เจอพันตำรวจโททักษิณเนี่ยนะครับผมถือว่าเขาก็มีความรู้สึกที่มีความอบอุ่นและเห็นใจในโชคชะตาระหว่างกัน
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
ก็ถือว่า ท่านมาใกล้ๆตรงนี้ก็ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนไปพบปะกันก็ถือเป็นปกตินะครับ
คุณทักษิณห่วงอะไรในประเด็นการเมืองไหมครับ
ผมว่าท่าน นะครับประเมินสถานการณ์ของประเทศไทยตามปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
สถานการณ์ณขณะนี้ยังไม่น่าห่วงอะไร
อืม
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวิกฤตอะไรท่านค่อนข้างที่จะไวอยู่แล้ว นะครับ
ครับครับ
เพราะผมก็เห็นว่าก็ตรงกับท่านก็คือว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย คือทุกๆอย่างให้รัฐบาลประคับประคอง
ครับ
เดินหน้านโยบายอย่างชัดเจน
ครับ
ก็สามารถที่จะพารัฐนาวาลำนี้ผ่านได้อยู่แล้ว
อืม
ก็ดูไปดูมาถ้ารัฐบาลคุณปูนนะครับ เล่นเกมถอยสุดซอยถอยมันทุกซอยเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งเข้าซอยไปซุกอยู่ ก้นซอยทุกเรื่องนะแม้กระทั่งเรื่องคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะจะอย่างไรก็คงจะอยู่ได้กระมังฮะคุณจตุพรฮะ
คือไม่ใช่ถอยสุดซอย แต่ว่าต้องทำงานให้สุดตัว
ฮะ
ทุ่มสุดตัวจึงจะอยู่ได้
อืมค่ะ
สุดซอยแต่สุดตัว
ทำงานสุดตัวใช่ไหมคะ
คือหมายความว่าคือโดยสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย
อืม อืม
คือฝ่ายค้านเองก็ไม่สามารถเปิดแผลรัฐบาล
อืม
ค่ะ
เรื่องการทุจริต
ครับ
เรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบอย่างชัดเจนเป็นเพียงแค่วาทกรรม
ครับ
และที่สำคัญประชาชนก็ไม่ได้คล้อยตามฝ่ายค้านหรือกลุ่มการเมืองที่มีความเห็นต่าง
อืม โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลยืนแข็งเรื่องผลงานและการไม่ทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นการยืนอย่างแข็งแรง
ครับ
ส่วนปัญหาเรื่องอื่นๆก็เป็นกระบวนการจัดการตามปกติ
ครับ ครับเอาละครับคำถามสุดท้ายครับคุณจตุพรฮะ ต่อหน้าคุณทักษิณแล้วก็มีคนเต้นอยู่ข้างๆเนี่ย เปิดหัวใจพูดเลยถ้าปรับรัฐมนตรีที่เนี่ยเขาเอาคุณตู่เข้าแล้วเอาคุณเต้นออกเนี่ย
ไม่ได้มีเรื่องหัวข้อนี้ในการพูดเลยครับเรื่องความสัตย์จริง
อ้าวไม่เป็นไรครับกลับมาถึง
คือผมเนี่ย เป็นคนที่คือให้โกหกใครก็จะโกหกไม่เป็นอยู่แล้วนะ
โอเคเข้าใจฮะเข้าใจ
แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มีประเด็นนี้อยู่แม้แต่เพียงคำเดียว
สมมุติว่าการปรับรัฐมนตรีเร็วๆนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีการเอาเต้นออกเอาตู่เข้าตู่จะว่าอย่างไรฮะ
คือผมไม่มีความเห็นเนื่องจากว่าสมมุตินี้ ไม่ผมเชื่อว่า จะไม่เกิดขึ้น
จะไม่เกิด
จึงไม่มีความ
จะไม่
ขึ้น
เห็นใดๆนะครับ
เกิด
จะไม่เกิดขึ้นนะฮะ หมายความว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีทั้งสองคนนะฮะคุณจตุพร
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น นะครับก็คือหมายความว่า
อ่า
ครับ
คือจะเป็นหรือไม่เป็นยังไม่มีใครทราบ
ครับ
นะครับอยู่ที่ท่านนายก
ครับครับครับ
แต่ว่าเป็นสมมุติที่ผมไม่มีความรู้สึกเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องนี้
ครับ
นะครับ
โอเคเอาละครับคุณจตุพรครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ